ทำไรอ่ะ
พี่เฟิร์ส
หืม
พี่เฟิร์ส ปิดเทอมเนี้ยหนูขอไปทำงานที่ร้านอาหารพี่ได้ไหม
หืม แล้วเธอจะไปทำหน้าที่อะไรที่ร้าน
ก็ที่ร้านมีอะไรให้ปัดทำอ่ะ ปัดก็ทำได้หมดเลย
เต็มที่ก็ได้แค่เด็กเสิร์ฟกับเก็บตังค์ นอกนั้นเธอจะไปทำอะไรเป็น นี่ปาด พ่อกับแม่บอกว่าเธอมีหน้าที่เรียน เธอก็เรียนอย่างเดียวก็พอแล้ว เรียนจบค่อยว่ากันก็ได้ เธออยากจะเปิดร้านอีกสาขา หรือว่าทำงานอย่างอื่นก็แล้วแต่
ก็ปัดอยากได้ค่าขนมเพิ่มอ่ะ นะ นะ
งั้นเอานี่ เอาเท่าไหร่
ไม่เอาอ่ะ มันง่ายไป ปัดอยากได้เงินที่มันน่าภูมิใจกว่านี้ อืม เดี๋ยว ปัดไปหางานพิเศษทำก็ได้ ไม่ง้อพี่หรอก
ปาด อย่าหาแต่เรื่องนะ
งั้นหนูไปก่อนนะ
โอ๊ย จริงๆเลย
ตกลงพี่รับหนูแล้วใช่ไหมคะ
อืม ประสบการณ์ก็ยังไม่มี หนูจะทำได้เหรอคะ
ได้ค่ะ หนูรับรอง อืม งั้นวันเนี้ยหนูขอลองทำงานให้พี่ฟรีๆหนึ่งวันเลยนะคะ
ลองดูก็ได้ แต่พี่ว่าเราแต่งตัวแบบเนี้ยไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ หนูใส่ชุดนี้ได้ พอดีหนูไม่มีชุดมาเปลี่ยนนะคะ
ตามใจแล้วกัน
งั้นหนูขอไปเดินรอบๆก่อนนะคะ
ฮัลโหล เฟิร์ส
ว่าไงหญิง
เออ ใช่น้องเฟิร์สหรือเปล่าอ่ะ มาสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านฉันน่ะ พอดีฉันเห็นนามสกุลมันคุ้นๆน่ะ ชื่อปัทมา นามสกุลกาญจนเกต
ใช่ใช่น้องฉันเอง เอาอีกแล้วยายปัด หาเรื่องอะไรให้ฉันอีกเนี่ย แล้วน้องฉันไปสร้างความวุ่นวายอะไรให้เธออีกอะ
ยังนะ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันดูแลให้เอง
ขอบใจมากนะ แล้วถ้าน้องฉันไปสร้างความวุ่นวายอะไรอะแกไล่ออกได้เลยนะ
จ้า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไว้เจอกัน จ้ะ
กาแฟมาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮัลโหลว่าไงวะ เออ ร้านก็โอเคอะแต่ที่สำคัญนี่เด็กเสิร์ฟแบบหืมสุดยอดมากเลยว่ะ ไม่เชื่อใช่ปะเออเออเดี๋ยวฉันถ่ายรูปไปให้ดู เออฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลโหอ่อนว่ะ แกถ่ายแค่เนี้ย ฉันหารูปในเน็ตดูก็ได้ ถ่ายมันส่งตัวเองหน่อยสิวะไอ้ก้าวอ่อนเอ้ย
เออได้ แกดูถูกฉันเหรอ เดี๋ยวแกรอดูรูปเลย
ลิ้นจี่โซดาได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง ฉันเก่งพอยัง
โอ้เฉยๆว่ะ
ได้ เดี๋ยวแกรอดูทีเด็ดเลย น้องครับน้องน้องน้องครับ น้อง
ค่ะ
เออพี่รบกวนช่วยเก็บโต๊ะให้หน่อยได้ไหมครับ พี่อยากนั่งตรงเนี้ยฮะ
ได้
เก็บให้พี่หน่อยนะ
ได้ค่ะ
พี่อยากนั่งตรงเนี้ย
ทำไรอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว พี่เฟิร์ส
แกจะทำอะไรน้องสาวฉัน
เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย ผมทำอะไร
แล้วพี่เฟิร์สมาได้ไงเนี่ย
ปัด รู้ตัวไหมเนี่ยว่าไอ้เลวเนี้ยมันแอบถ่ายรูปปัด
จริงเหรอ
อย่ามากล่าวหากันลอยๆนะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
แกอย่ามาโกหก ฉันจะแจ้งความจับแกไอ้โรคจิต
ไหนอะหลักฐาน อย่ามาปักปั๊มกันนะเว้ย
ถ้าแกบริสุทธิ์ใจอ่ะ ก็ส่งมือถือมาให้ฉันดิ
นี่มันของส่วนตัวฉัน พวกแกสองคนนี่มิจฉาชีพปะเนี่ย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เอามานี่
อย่าเข้ามานะ เอารหัสผ่านมา ฉันบอกให้เอารหัสผ่านมา
ฉันจำไม่ได้หรอกมือถือเครื่องนี้ของน้องฉันยืมมา
ยืมมาใช่ไหม ได้ ได้ งั้นไปเอาในโอ่งแล้วกัน
เฮ้ยนี่แกทำอะไรอ่ะฉันจะแจ้งความนะ แกชดใช้อย่างสาสมแน่
แค่เนี่ยก็ไม่มีภาพของน้องฉันละ
ไม่ต้องกลัวนะ พอลูกค้าคนก่อนอะให้หลักฐานฉันไว้ละ ว่าไอ้โรคจิตคนเนี้ยมันแอบถ่ายน้องสาวเธอเฟิร์ส
เออคุณคะ คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
เออพอดีว่าฉันมีข้อมูลบางอย่างจะให้คุณนะคะ
อือหือเออรบกวนส่งให้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า โอ้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หืม
แกได้ติดคุกแน่
โถเว้ย ฝากไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะเอารูปจากกล้องวงจรปิดมาลงโซเชียล มันคงจะไม่กล้าทำอีก
ขอบใจหญิงมากนะ
ไม่เป็นไร
เออพี่รู้จักพี่เฟิร์สพี่สาวของหนูด้วยเหรอคะ
ใช่ พี่เป็นเพื่อนกับพี่สาวน้องเอง
นี่ไอ้ปัด พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้อยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ฉันบอกให้แกตั้งใจเรียนอย่างเดียวก็ไม่เชื่อ
เออยังไงหนูก็ขอบคุณพี่หญิงกับพี่เฟิร์สมากนะคะ ถ้าพี่สองคนมาช่วยหนูไม่ทัน รูปหนูคงว่อนเน็ตแน่เลยอะ <sighs> โลกภายนอกนี่น่ากลัวเยอะกว่าที่คิดเลยนะพี่
ก็ใช่นะสิคราวหลังอาจจะไม่โชคดีอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าจะทำอะไรอ่ะ คิดให้ดีๆหน่อย
ผู้ชายอ่ะมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะ ถ้าจะแต่งตัวแบบเนี้ยก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัว
ค่ะ
โถเว้ย รูปก็ไม่ได้โทรศัพท์ก็เสียอีกนี่วันอะไรวะเนี่ย